สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเศร้าแล้วเศร้าแล้วแจ้งแล้วรำซอดแจ้งแล้วนะคะ ทุกคน เช้าแล้วเช้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าคักเศร้าเนี่ยขนาดวันนี้เดินทางไกลได้นี่พี่น้อง วันนี้เราก็ต้องเดินทางไกลไปที่อ่าท่าลี่เมืองเลยนะคะ
วันครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งวันละคะพ่อไม่หยือเลยค่ะหมอลำพ่อไม่หยือ
เธอจะไปรู้อะไร
หมอลำไม่หยือเลยนะคะ เช้าแล้ว มันไม่ตรงตรงให้โดลีกว่าไปกับหัวจังวางเลยใส่แล้วไปใส่แล้วบัวสิสัมผัสแล้วอยู่ พี่น้อง ไม่ใช่ตรงให้โดลีสิเป็นคือฉันมือนั่นเลยได้นี่
เดี๋ยวต้องสัมผัสมาอยู่น้ำกัน
เอาเฉลียวไปเห็นแต่แกหมูกูจูลงอยู่ตารางแล้ว
แต่อยากหัวเนาะ
เออ เห็นว่ามือนั้นฉันกระตกอยู่แก่นั่นเกือบแม่น
ใครอยู่บ่ใครอยู่บ่เจ็บ
มือมือนั่นน่ะฉันสิตกอยู่หันใครแต่แต่อีน่ะมันเหยียบแป้นไว้ อันไม่ตรงยางไว้ที่หล่ะแล้วก็อัน เออ
เราไปเหยียบมินเตี๋ย
บอแป้นมันแป้นมันแป้นมันกายเหล็ก
อ๋อไกลไปแล้วบัดนี้เราไปเหยียบ
แป้นแป้นมันเลยเหล็กถอยแล้วเขามาพี่บัดนี้ เขามาขอถ่ายรูปแล้วแล้วก็ย่างเหยียบเขาเลยจะลุกกูจูลงไปเห็นแต่หัวโคโลย
เจ้าไปได้ตกน้ำเหล้า
ลงไปไปยืน
แป้นตกแต่เหล้า
ฉันก็ยืนหัวซะที่จะไหนก็ยังมาถึงเนาะ
บ่ได้เจ็บหลายตัวไอ้
บอแล้วบ่เจ็บดอก
เออแล้วบ่เจ็บ
เออ
เลี้ยวไปเลยตัว
แนมไปนึกว่าตกน้ำกันสองคนโอ
เลี้ยวไปเลยตัวหัว
ว่าแล้ว
้ย
ฉันไปเอาเราคืน
บ่
ฉันดึงเราคืน
พอเราขึ้นยากคันเจ้าตกลงไปน้ำกันเนาะบัดนี้
ฉันก็สิเก็บเนาะกองกันกูจู
ถ้าเธอเจ็บบัดนี้สิบ่ได้ล่าสองคนตี
สวยมากเลย
เราไปแล้วติฮะเนี่ย
เอาสวยอีหลีใส่ชุดแดงสวยใส่ชุดพีแน่นเนี่ย
บอกไอ้
ฮะ
เราไปแล้วติ
ไปแล้ว
สวยมากเลย
สิบ่ย่องไผย่องหันเกมบอล
เอาใส่สีชมพูงามอีหลี
ก็ยืนยิ้มบุยบุยอยู่
มันหวานบ่
จะบอกเด้อธนาลือบดินทร์ว่าจีบก่อนนี่
เออ
เจมส์บอลจีบแล้ว
ผู้ทั้งหลังเห็น
ป้าดเสียเกมบอลเลยว่าเจ้
อันนี้เจมส์อันอันนี้นฤบดินทร์จีบแล้ว เจมส์บอลก็เลย
โอ้ย ความจริงเปิดเผยแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่บ่จีบอีหลี
สัมพอ
อันนี้เรื่องจริง
สัมพอลูกข่อยมาซอข่อยบ้าน แม่ไอเจมบอลย่องหน
ข่อยกันร้อยกอดซุมือเราไปรับปล่อยน้ำ
ู เออ
โอ้เจ้าหากินน้ำบดน้ำบาดดิ
หยอกหน
ไอ้พระเอกเจมบอล้
ูอีกแล วว่าซั่น
เราแก่แล้วบาดหากินน้ำบดน้ำบาดค่ะเด้อ
อย่าเห็นหยังหนูนะค่ะหนูซอยยายแจกเบิดเด้
อายเขาอีหลี
เพิ่นห้องเพลงปล่อยน้ำแล้วพี่น้องปามีเพิ่นหากินน้ำบดน้ำบาด
ผู้ใดเฮ็ดหยังมันมาซอข่อยเบิดเด้ เออ
ข่อยก็กอดเอากอดเอาแล้วร้องเพลงเนาะ
อือฮึ
มันอยู่ในบทบาทเนาะ
ปวดแล้วปวดแล้ว
ไม่แต่จริง ๆ ก็คือชอบน้องเขาน้องเขาน่ารัก
เอออืม
ชอบก็ได้ซ้ำชอบนั่นละไอ้ายเอ้ย
อันนี้อันนี้ แมนพอเพิ่นมีแฟนแล้วเนาะ
เออ
เออ
ชอบก็ได้ซ้ำชอบฮักก็เก็บไว้ในใจละพี่
ก็เก็บไว้ในใจนั่นละเก็บไว้ในใจบอกใครบ่ได้เด้
ไปคั่วได้เงินเจ้าของก่อนค่ะ
อุ๊ย
เพิ่นอันพี่น้องเอ้ยอันเพลงเดียวเตยน้ำกันสามคนน่ะแหม่
เออ
คอยซ่อมฟังเสียง
กูหัวอยู่ตาราง เอ้า เสียงผู้ใดสูซั่นว่า
เพิ่นมีเพิ่นมีไม่เปลี่ยนไปเรื่อยเตี้ยเนาะเสียงเพิ่นเปลี่ยน
มันฮอดมันฮอดหม้อง หลงฮักเมียเขา
อย่าว่าให้ลูกชาย
ตกหัวอยู่ตาราง ใช่ล่ะอยู่ใช่ล่ะเจ้าของผู้ร้องเพลงหลงมักเมียเขานี่บอกผู้นี่บอกผู้นี่บอก
โอ้ยโอ้ย
เจ้าของก็จะไปร้องท่อนนี้ตัวมือน่ะ
เออบ่ลองแล้ว
ร้องอยู่แตะบอร้องโลดหัดมันก็จังไดแต่ว่าอย่าลากเสียง เจ้าของลากเสียงหลายโพดเนาะหลงหักเมียเขาหมุนเนาะ
ยายแกอีพี่มาตอนลงอันเงินในกระเป๋านี่สั้นแล้ว แต่ว่าพอลงหักเมียเข้าเก็บเลยเก็บเงินเลย
เก็บเงินเลยมาสิโจกเอามาให้มาสิ
เก็บเงินเลยว่าสิโจงให้กินแล้ว
เขาอยากเข้าไปหาบ่บ่บ่สั้นขี่กระเป๋ากันเลยคนอยากเข้าไปหาบ่สั้นเลยเออ
เออร้องน้ำกันสามคนน่ะโอ้ย
โอ้ย ลงห้องให้เขาลาดีแล้ว
ไปซ่องหัวหน้าก่อน